สวัสดีค่ะคุณแม่สายสตรองทุกท่าน และผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านที่กำลังติดตาม คุณแม่สายสตรองนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่สำคัญมากๆ และเป็นสิ่งที่กำหนดทิศทางชีวิตของเรา นั่นคือเรื่องของการตัดสินใจค่ะ และเราจะมาทำความเข้าใจว่า การตัดสินใจอย่างมีปัญญา จะช่วยให้เราสร้างชีวิตที่มั่นคงได้อย่างไร โดยใช้หลักธรรมที่สำคัญอย่าง โยนิโสมนสิการค่ะ จำได้ไหมคะในตอนที่แล้ว เราได้คุยกันถึงวิธีจัดสรรเงิน ตามหลักโภควิภาคสี่ซึ่งสอนให้เราจัดการเงินของเราอย่างมีสติ และการตัดสินใจว่าจะแบ่งทรัพย์ส่วนไหน ไปทำอะไร ก็เป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจในชีวิตนี่แหละค่ะ ในชีวิตของแม่สายสตรอง เราต้องเผชิญหน้ากับทางแยกมากมาย ที่ต้องตัดสินใจใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกงาน การลงทุน การศึกษาลูก หรือแม้กระทั่งการจัดการปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน โยนิโสมนสิการ คืออะไรคะ ในทางธรรมะแล้ว โยนิโสมนสิการ คือการทำในใจโดยแยกคาย หรือการคิดอย่างมีระบบ มีเหตุผล และรอบคอบค่ะ เป็นการที่เราใช้ปัญญาในการพิจารณาสิ่งต่างๆ อย่างถี่ถ้วนก่อนที่จะตัดสินใจลงมือทำอะไรลงไป การมีโยนิโสมนสิการ จะช่วยให้เราสามารถมองเห็นปัญหาได้อย่างชัดเจน และสามารถเลือกทางออกที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของเราได้ค่ะ ฉันจำได้ว่าช่วงที่ฉันต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่เพียงลำพัง ฉันต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ในชีวิตมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนงาน การย้ายบ้าน หรือการเลือกโรงเรียนให้กับไผ่ลูกชายของฉัน ตอนนั้นฉันรู้สึกสับสนและกังวลมากๆเลยค่ะ เพราะฉันรู้ว่าทุกการตัดสินใจของฉัน จะส่งผลกระทบต่ออนาคตของลูกอย่างใหญ่หลวง การตัดสินใจคือทางแยกที่ชี้ชะตาชีวิตค่ะ จงใช้โยนิโสมนสิการ หรือปัญญาในการคิดอย่างแยบคาย ก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิต เพราะนั่นคือหนทางสู่การสร้างชีวิตที่มั่นคง และมีความสุขได้อย่างแท้จริงค่ะ
เรามาต่อกันที่ตอนของ ปัญญาในโลกแห่งการตัดสินใจกันนะคะ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกที่หลักการแรกของโยนิโสมนสิการ นั่นคือ การคิดอย่างมีเหตุผลค่ะ ในชีวิตของแม่สายสตรอง การตัดสินใจบางครั้ง ก็ต้องเผชิญกับอารมณ์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความกลัว ความโลภ หรือความรัก อารมณ์เหล่านี้มักจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย ๆ ค่ะ การที่เราตัดสินใจด้วยอารมณ์ ก็เหมือนกับการที่เราขับรถ โดยที่มองไม่เห็นทางข้างหน้า ทำให้เราอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ตลอดเวลา แต่ถ้าเราลองฝึกที่จะคิดอย่างมีเหตุผลดูสิคะ การที่เราคิดอย่างมีเหตุผล คือการที่เราได้แยกแยะ ความคิดของเราออกจากอารมณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจอะไรลงไป ลองหยุดคิดสักนิดว่า การตัดสินใจนั้นอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลหรืออารมณ์ค่ะ ฉันจำได้ว่าช่วงที่ฉันต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญเกี่ยวกับการลงทุนค่ะ ตอนนั้นมีคนเสนอโอกาสให้ฉันลงทุนในสิ่งที่จะได้ผลตอบแทนสูงมากๆ แต่มีความเสี่ยงสูงเช่นกันค่ะ ตอนนั้นฉันรู้สึกโลภมากๆเลยค่ะ อยากจะได้เงินมามากๆ เพื่อมาสร้างความมั่นคงให้กับลูก แต่แล้วฉันก็นึกถึงหลักโยนิโสมนสิการขึ้นมาค่ะ ฉันพยายามที่จะแยกแยะความรู้สึกโลภออกจากความคิดของฉัน แล้วพิจารณาดูว่า การลงทุนนั้นมีเหตุผลและมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน การทำแบบนี้ช่วยให้ฉันสามารถตัดสินใจได้อย่างรอบคอบ และไม่ตัดสินใจผิดพลาดเพราะความโลภค่ะ จงแยกแยะเมื่อเราไม่ตัดสินด้วยอารมณ์ค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิต จงใช้ปัญญาในการพิจารณาสิ่งต่างๆ อย่างมีเหตุผล เพราะนั่นคือหนทางที่จะช่วยให้คุณ สามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและมั่นคงค่ะ
เรามาต่อกันที่ตอนของปัญญาในโลกแห่งการตัดสินใจกันนะคะ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกที่หลักการที่สองของโยนิโสมนสิการ นั่นคือการคิดอย่างรอบคอบค่ะ การคิดอย่างรอบคอบคือการที่เราได้มองปัญหาอย่างรอบด้าน มองเห็นทั้งข้อดีและข้อเสีย มองเห็นทั้งสาเหตุและผลลัพธ์ที่จะตามมาค่ะ ในชีวิตของแม่สายสตรอง การตัดสินใจบางครั้งก็ต้องเผชิญกับข้อมูลมากมายใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ข้อมูลจากเพื่อนสนิท หรือข้อมูลจากคนในครอบครัว การที่เราเชื่อในข้อมูลเหล่านั้นทั้งหมด โดยไม่มีการพิจารณาไตร่ตรอง อาจจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย ๆ ค่ะ แต่ถ้าเราลองฝึกที่จะคิดอย่างรอบคอบดูสิคะ การที่เราคิดอย่างรอบคอบ คือการที่เราได้มองปัญหาอย่างถ่องแท้ มองเห็นทุกรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับปัญหานั้นค่ะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจอะไรลงไป ลองหยุดคิดสักนิดว่า การตัดสินใจนั้นมีผลกระทบต่อลูกและคนในครอบครัวอย่างไร และมีทางเลือกอื่น ๆ อีกหรือไม่ค่ะ ฉันจำได้ว่าช่วงที่ฉันต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญเกี่ยวกับการศึกษาของไผ่ลูกชายของฉันค่ะ ตอนนั้นมีโรงเรียนหลายแห่งที่เสนอโอกาสให้ไผ่ได้เรียนรู้ แต่แต่ละโรงเรียนก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไป ทำให้ฉันรู้สึกสับสนและไม่รู้ว่าจะเลือกโรงเรียนไหนดีค่ะ แต่แล้วฉันก็นึกถึงหลักโยนิโสมนสิการขึ้นมาค่ะ ฉันพยายามที่จะมองปัญหาอย่างรอบด้านค่ะ ฉันศึกษาข้อมูลของแต่ละโรงเรียนอย่างละเอียด ปรึกษาคุณครู และพูดคุยกับเพื่อนๆที่มีลูกเรียนอยู่ในโรงเรียนเหล่านั้น การทำแบบนี้ช่วยฉันสามารถตัดสินใจได้อย่างรอบคอบ และเลือกโรงเรียนที่ดีที่สุดให้กับไผ่ได้ค่ะ จงคิดอย่างรอบคอบ เมื่อเรามองปัญหาอย่างถ่องแท้ค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิต จงใช้ปัญญาในการพิจารณาสิ่งต่างๆ อย่างรอบด้าน เพราะนั่นคือหนทางที่จะช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและมั่นคงค่ะ
เรามาต่อกันที่ตอนของปัญญาในโลกแห่งการตัดสินใจกันนะคะ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกที่หลักการที่ สาม ของโยนิโสมนสิการ นั่นคือ การมองเห็นคุณค่าและโทษค่ะ การมองเห็นคุณค่าและโทษ คือการที่เราได้ตระหนักรู้ถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาจากการตัดสินใจของเราค่ะ ในชีวิตของแม่สายสตรอง การตัดสินใจทุกอย่างมีทั้งคุณค่าและโทษใช่ไหมคะ การที่เราตัดสินใจเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็หมายความว่าเราต้องยอมรับในผลลัพธ์ที่จะตามมาด้วย การที่เรามองเห็นคุณค่าและโทษของการตัดสินใจของเรา จะช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดและไม่ประมาทค่ะ ลองนึกภาพตามฉันนะคะ บางครั้งเราอาจจะตัดสินใจซื้อของที่เราอยากได้มากๆ โดยไม่ได้คิดถึงผลลัพธ์ที่จะตามมา เช่น การซื้อของแพงๆ ที่ทำให้เราต้องเป็นหนี้ หรือการซื้อของที่ไม่จำเป็น ที่ทำให้เราไม่มีเงินเก็บ การทำแบบนั้นอาจจะทำให้เรามีความสุขในชั่วขณะ แต่ในระยะยาวก็อาจจะนำไปสู่ความทุกข์ได้ค่ะ แต่ถ้าเราลองฝึกที่จะมองเห็นคุณค่าและโทษดูสิคะ ก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้ออะไร ลองคิดดูสักนิดว่า สิ่งที่เรากำลังจะซื้อนั้น มีคุณค่ากับชีวิตของเราอย่างไร และจะมีโทษอย่างไรที่จะตามมา การทำแบบนี้จะช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด และไม่ตัดสินใจผิดพลาดเพราะความโลภค่ะ ฉันจำได้ว่า ช่วงที่ฉันต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงินที่หนักหน่วงค่ะ ฉันรู้สึกว่าตัวเองอยากจะซื้อเสื้อผ้าใหม่มากๆเลยค่ะ แต่แล้วฉันก็ได้เรียนรู้ว่า การที่เรามีปัญญาในการมองเห็นคุณค่าและโทษ จะช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นไปได้ค่ะ ฉันจึงตัดสินใจที่จะไม่ซื้อเสื้อผ้าใหม่ และนำเงินนั้นไปใช้ในการลงทุนแทนค่ะ จงมองเห็นคุณค่าและโทษของการตัดสินใจของคุณค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิต จงใช้ปัญญาในการพิจารณาสิ่งต่างๆ อย่างรอบด้าน เพราะนั่นคือหนทางที่จะช่วยให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดและไม่ประมาทค่ะ
เราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของปัญญาในโลกแห่งการตัดสินใจกันแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจและนำหลักโยนิโสมนสิการมาปรับใช้ในการตัดสินใจของเราไปแล้ว ในตอนนี้เราจะมาสรุปกันว่า โยนิโสมนสิการคือแผนที่สู่ชีวิตที่ไม่ผิดพลาดได้อย่างไรค่ะ โยนิโสมนสิการคือหลักธรรมที่ช่วยให้เราสามารถตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตได้อย่างมีปัญญา ไม่ตัดสินด้วยอารมณ์ และมองปัญหาอย่างรอบด้าน เมื่อเราใช้หลักธรรมนี้ในการตัดสินใจ เราก็จะสามารถเลือกทางออกที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของเราได้ และทำให้เราสามารถสร้างชีวิตที่มั่นคง และมีความสุขได้อย่างยั่งยืนค่ะ ฉันเชื่อว่าการที่เราได้นำหลักโยนิโสมนสิการ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณแม่สายสตรองทุกคน สามารถเป็นแม่ที่แข็งแกร่ง มีสุขภาพที่ดี และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกของเราได้ค่ะ เพราะเมื่อลูกได้เห็นว่าแม่ของเขามีปัญญาในการตัดสินใจ เขาก็จะซึมซับสิ่งดีๆ เหล่านั้น และเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพเช่นกันค่ะ บทสรุปสุดท้าย โยนิโสมนสิการคือแผนที่สู่ชีวิตที่ไม่ผิดพลาดค่ะ จงเชื่อมั่นในพลังของตัวเอง และนำหลักโยนิโสมนสิการมาปรับใช้ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตอย่างสม่ำเสมอ และคุณจะพบว่าคุณคือแม่สายสตรองที่แท้จริง ที่สามารถสร้างความสุข ความสงบ และความงดงามให้กับชีวิตของคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ